ในคลิปนะครับไม่มีการสร้างคอนเทนต์ใดๆนะครับผมเป็นเรื่องจริงครับผมมีหลักฐานทั้งหมดนะครับว่าผม ได้ประจำการนะจุดนั้นคือที่ผมตั้งใจออกมาปล่อยคลิปเนี่ยคือผมไม่ได้อยากให้ใครเดือดร้อนครับคนไม่ได้อยากให้นายที่เอากางเกงในมาให้ผมซักให้เขาเดือดร้อนแต่ผมไม่ได้อยากให้มีทหารณจุดนั้นผมไม่เห็นด้วยกับการที่เอาทหารมาทำอะไรแบบนี้ครับ
นี่นะครับ ชีวิตพลทหารนะครับดูครับต้องมาทำอะไรบ้างครับ
เหมือนเรื่องเก่าที่ถูกนำกลับมาเล่าใหม่อีกครั้งหลังจากเพจดังได้นำเสนอเรื่องราวของหนุ่มทหารเกณฑ์ที่ถูกนำไปเป็นทหารรับใช้ในบ้านของนายทหาร เรื่องราวนี้สามารถทำได้หรือไม่ เดี๋ยวเจมมาเคลียร์ให้ฟังครับ
นี่นะครับ ชีวิตพลทหารนะครับ ดูครับต้องมาทำอะไรบ้างครับ ต้องมาซักกางเกงในเสื้อในให้เมียนายนะครับแล้วต้องมาพับใส่ตะกร้าครับดู นี่นะครับ ของจริงนะครับ
เรื่องราวดราม่านี้เกิดขึ้นหลังจากเพจอีซ้อขยี้ข่าวได้นำเรื่องราวของหนุ่มทหารเกณฑ์ซึ่งได้อัดคลิประหว่างที่ต้องไปเป็นทหารรับใช้ในบ้านของนายทหาร มาเผยแพร่สำหรับเป็นอุทาหรณ์ให้รุ่นน้องรุ่นต่อๆไปว่าการได้เป็นทหารเกณฑ์นั้นอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่รับใช้ชาติอย่างที่คิด กลับต้องมาทำหน้าที่รับใช้นายทหารและภรรยาของนายทหาร ซึ่งการที่ต้องไปอยู่ในบ้านนี้นะครับต้องทำหน้าที่ในการทำความสะอาดบ้าน แถมยังต้องทำหน้าที่ในการซักชุดเสื้อผ้า ชุดชั้นในไม่เพียงแค่ของนายทหารเท่านั้น แต่ยังต้องรวมไปถึงของภรรยาทหารและลูกของนายทหารคนนั้นด้วย หลังคลิปดังกล่าวถูกนำเสนอนะครับ กระแสสังคมก็ได้วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากว่า การนำทหารเกณฑ์ไปเป็นทหารรับใช้ภายในบ้านของนายทหารนั้น สามารถทำได้หรือไม่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ภายหลังจากมีคลิปปล่อยออกมาโฆษกกระทรวงกลาโหมได้ออกมาชี้แจงว่า ในกรณีนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปทหารตัวจริงหรือไม่ หรือมีการปลอมแปลงแต่อย่างใดต้องมีการตรวจสอบให้แน่ชัดก่อน เนื่องจากการปล่อยคลิปออกมานะครับไม่ได้มีการระบุตัวตนของเจ้าของคลิปว่าเป็นใคร จึงต้องมีการตรวจสอบให้แน่ชัดก่อน เพราะว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็นคลิปที่ถูกปลอมแปลงขึ้นมาได้ค่อนข้างสูง เพราะว่าในกรณีนี้นะครับใกล้จะเข้าช่วงของการเกณฑ์ทหารแล้วด้วย จึงไม่อยากให้มีการเข้าใจคลาดเคลื่อนของข้อมูล ภายหลังจากการตรวจสอบของกระทรวงกลาโหมนะครับก็ได้ทราบว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปของพลทหาร ซึ่งผ่านการเกณฑ์ทหารเข้าไปจริงนะครับ โดยคลิปดังกล่าวนะครับเป็นของอดีตทหารกองประจำการสังกัดกองทัพเรือ ซึ่งได้ปลดประจำการไปแล้วเมื่อปี 2567 ที่ผ่านมานี้เองนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎร ได้พูดถึงกรณีนี้ว่าการกำหนดให้ทหารชั้นสัญญาบัตรสามารถมีทหารรับใช้ประจำตัว และให้มีการลงโทษทหารรับใช้ได้ รวมถึงยังกำหนดให้ทหารรับใช้มีหน้าที่รับใช้ภรรยาและบุตรในกิจการภายในบ้านได้ถูกยกเลิกไปแล้วโฆษกกระทรวงกลาโหมชี้แจงว่ากฎเสนาบดีกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช 2455 มีการกำหนดหน้าที่ของทหารรับใช้ประจำตัวของนายทหารไว้นั้น ได้ถูกยกเลิกไปแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ ภายหลังจากการเกิดประเด็นถกเถียงมากมายนายวิโรจน์เนี่ยได้ออกมาบอกว่าจะตั้ง LINE OA เพื่อรับเรื่องร้องเรียนในกรณีดังกล่าว โดยจะครอบคลุมไปอีก 3 ปัญหาใหญ่ ๆ ด้วยกันนั่นก็คือ การระงับเหตุ ความรุนแรงและการซ้อมทหารภายในค่าย การนำพลทหารที่หนีทหารกลับเข้ากรมกอง การรับเรื่องร้องเรียนในกรณีที่นำเอาพลทหารไปใช้ในกิจการส่วนตัว โดยสรุปแล้วนะครับ กระทรวงกลาโหมไม่ได้มีนโยบายหรือคำสั่งให้นำทหารไปรับใช้ภายในบ้านของนายทหาร หรือทำภารกิจนอกเหนือจากที่กระทรวงกำหนดเอาไว้ อย่างไรก็ตามนะครับ หากมีการตรวจสอบพบว่านายทหารกระทำผิดกฎระเบียบ ก็จะมีบทลงโทษนั่นก็คือ ภาคทัณฑ์ ทัณฑกรรม กัก ขัง และจำขัง หลังจากนี้ถ้ามีประเด็นดราม่าอะไรอีก เดี๋ยวเจมจะมาเคลียร์ให้ครับ สามารถติดตามได้ที่เพจคมชัดลึกออนไลน์